อ่ะเพราะว่าเรื่องนี้นะคะ บทสรุปเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะมีที่มาที่ไปอะไรไงแต่ว่าเราขอไปไล่เรียงตั้งแต่เริ่มแรกกันก่อนดีกว่านะคะที่เขาบอกว่ากรณีเตียงหักของนางเอกสาวเจนนี่อัศวเหมและเอ๋ชนสวัสดิ์นะคะก็ขอไล่เรียงไปตั้งแต่ที่สาวเจนนี่เนี่ยเริ่มเปลี่ยน
อืม ครับ
ไอ จี ของตัวเองนะคะจาก เจ เอ underscore อัศวเหมมาเป็นเจนนี่ ไนน์ อีเลฟเว่น นะคะจนมีหลายคนสงสัยถึงสาเหตุการเปลี่ยน Instagram ของสาวเจนนี่ในครั้งนี้พร้อมจับโยงประเด็นนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยได้เลิกกับสามีเอ๋ชนสวัสดิ์ไปแล้วหรือเปล่าเพราะว่าภาพสวีทหวานนะคะของทั้งคู่ใน ไอ จี เดิมเนี่ยถูกลบจนหมดเกลี้ยงนั่นเองหลายคนก็สงสัยนะคะต่อมาเนี่ยนักสืบโซเชียลก็จับโยงประเด็นไปที่บุคคลที่สามนั่นก็คือสาวหล่อโปรไฟล์เลิศอย่างจุกัญญดาโลหะเจริญวณิชดีกรีทายาทคนโตของกัมปนาทโลหะเจริญวณิชค่ะแล้วก็เขาลือกันต่ออีกด้วยนะคะว่า เป็นผู้ที่เข้ามาดูแลหัวใจของสาวเจนี่พร้อมเผยข้อมูลว่าเจนี่เนี่ยได้เลิกกับสามีเอ๋ชนสวัสดิ์ได้สี่เดือนแล้วอีกด้วยค่ะ ต่อมาค่ะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันหนาหูเพิ่มมากขึ้นเพราะมีการแชร์ภาพสาวหน้าคล้ายเจนี่เนี่ยมีร่องรอยการช้ำหลายแห่งตามร่างกายนะคะรวมไปถึงแชทไลน์ชื่อคล้าย เพื่อนดาราเจนนี่ค่ะอย่างหนุ่มภูริหิรัญยพฤกษ์กับสาสามีของสาวแอนอลิชาหนึ่งในสมาชิกแก๊งนางฟ้านั่นเองนะคะรวมไปถึงหนุ่มอาสราสามีของสาวอ้อมพิยดาที่เมาส์กันค่ะว่าเจนนี่เนี่ยถูกซ้อมแฉประเด็นเจนนี่เลิกเอออกมาอีกด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยค่ะ และล่าสุดนะคะก็มีกระแสข่าวออกมาตอกย้ำถึงสาเหตุรักร้าวถึงขั้นแตกหักระหว่างสาวเจนนี่และก็เอ๋ชนสวัสดิ์ในครั้งนี้อีกด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาวเจนนี่แอบกลับไปซุ่มคบอดีตคนเคยรักอย่างหนุ่มบัตรละวันแสงสนิทโดยเมื่อวานนี้นะคะทางหนุ่มบัตรก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าวข่าวสดค่ะถึงกรณีที่เจ้าตัวถูกจับโยงเข้าไปเอี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่าตนเองเนี่ยเสียหายนะกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งส่วนตัวก็มีแฟนอยู่แล้วค่ะและอยากให้รอฟังคำตอบจากทางเจนนี่ที่จะออกมาแถลงด้วยตนเองในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้จะดีกว่าค่ะ ซึ่งกระแสดังกล่าวนะคะก็ถูกเป็นประเด็นซึ่งมันยังไม่มีข้อสรุปแหละก็ต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวนะคะว่าเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมีเรื่องราวเป็นอะไรยังไงบ้างแต่ตอนนี้เนี่ยกระแสสังคมก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยนะคะรวมไปถึงคนนี้ค่ะอดีตสสหญิงพรรคประชาธิปัตย์ก็ปลุกสังคมหนุนเจนนี่อีกด้วยนะคะฟ้องเอาผิดสามีซ้อมให้เป็นคดีตัวอย่างรวมไปถึงคนนี้อีกสมาคมนี้อีกหนึ่งสมาคมนะคะสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีค่ะก็ได้ออกมาเผยนะคะบอกว่าให้มีการแก้ไขปัญหาความรุนแรงกับสตรีให้มีเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยซึ่งรอยฟกช้ำต่างๆภาพที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะคะก็เป็นภาพที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะ
ครับผม ฮะ
ระบมทั้งตัวเลย
ใช่ครับ
ก็มีคนปลุกกระแสขึ้นมากันอย่างมากแล้วก็ซึ่งใบหน้าเนี่ยของสาวคนที่อยู่ในภาพดังกล่าวก็ละไม้คล้ายคลึงสาวเจนนี่เป็นอย่างมากเลยนะคะ
ครับผม
ก็ขอเอาใจช่วย ทั้งสองฝ่ายละกัน
อืม
รวมไปถึงให้รอติดตามในวันพรุ่งนี้ว่าการที่สาวเจนนี่จะออกมาแถลงเนี่ยจะมีข้อเท็จจริงมากน้อยขนาดไหนก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ